ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสดนะคะทุกคน วันนี้ปามก็จะออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยจะมาทดสอบ cushion ตัวหนึ่งที่ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนั่นเองนั่นคือ cushion จากแบรนด์ MACKANDY นั่นเองนะคะ วันนี้จะไปแบบเร็วๆนะคะ ก็รีวิวเป็น cushion ตัวนี้นั่นเองนะคะชิงอันนี้คือ MACKANDY ค่ะ จะเป็น Water Embellish Non-Stick Cup Lasting Makeup Look Essence Air Cushion Cream ชื่อยาวมากนะคะอันนี้คือของ MACKANDY ซึ่งเป็นแบรนด์โปรดของปาล์มอีกแบรนด์หนึ่งนะคะเขามี QR code เอ้ยเขามีQR code ให้สแกนด้วยนะคะ ก็เป็น Air Cushion นั่นเองนะคะ ในนี้ก็จะมี refill ให้หนึ่งนะคะ ซึ่งปาล์มไม่ชอบเลยที่มันเป็นตลับแบบยาวๆแบบเนี้ยเพราะว่าอะไร มันกล่องมันยาวมันจะแบบเธอทำรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นต้องยาวป้าก็คือมันจะมี refill อันนึงอยู่ในเนี้ยมันจะไม่จำเป็นเลยแล้วก็ refill ไม่ได้มีพับให้นะคะ ตัว cushion จะเป็นแบบนี้ค่ะชิง นี่เลยเห็นไหมเอ่ย สวยมากแต่ว่าก็เล่นแสงเล่นสีมากนะคะปามใช้เป็นเบอร์2นั่นเองนะคะ นี่เบอร์2นะคะ ก็ ตัวนี้นะคะ เปิดมาก็จะเจอกับกระจกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พับนี่พับก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พับนุ่มเหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้มันจะมีความขอบๆที่มันเกินออกมา ฉะนั้นมันจะบาดหน้าค่ะ ก็เลยไม่ค่อยชอบพับตัวนี้สักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ลงกันแดดเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มี SPF นะคะ แต่จริงๆอะปั๊มใช้แบบเวลาลงอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น cushion ตัวนั้นจะมี ไม่ว่า cushion ตัวนั้นจะมีกันแดดหรือไม่มีกันแดดเนี้ยปั๊มก็จะลงกันแดดอยู่แล้วนะคะ ก็ด้านในก็จะเป็นเหมือน ตลับข้างหน้าแบบเนี้ยนะคะ ก็เขาบอกเป็นเนื้อ essence นะอ่ะเดี๋ยวปาดให้ดู ลงเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะช้าอะไรเงี้ยเพราะว่าต่อไปข้างนอกนะคะตอนนี้เป็นเวลา น่าจะเกือบ9 โมงแล้วนะคิดว่านะคะ อันนี้สีเบอร์2ก็จะมีความขาวกว่าใบหน้าปาล์มไปสักครึ่งเฉดนะคะ คือช่วงแรกที่ใช้ตัวนี้ไม่ชอบเลยเพราะรู้สึกว่า เธอทำไมมันดู matte matte วะ <laughs> มัน matte อะมันรู้สึกว่าไม่เหมือน cushion ตลับดอกไม้ที่เราเคยใช้แล้วอันนั้นคือชอบจริงแต่ว่ามันอยู่กรุงเทพไง นะคะเนี่ยแล้วพอมันเป็นพับที่มันมี ความลอยออกมา ความเกินออกมา มันเวลาเรา กดลงที่ผิวอะมันจะเจ็บอะค่ะ ก็เลยแบบเฮ้ยไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยอันนี้ครึ่งหน้าแล้วนะคะ before เนาะแล้วก็ after ก็ตัวนี้ก็จะช่วยแบบพรางเบอร์รูขุมขนไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นอะเนาะเพราะว่ามันแบบปรับหน้าเราไปประมาณครึ่งเฉดหรือว่า1เฉดเลยนะคะ ตอนแรกที่บอกเนาะว่าไม่ชอบเพราะว่ามันดูเป็น matte อะไรเงี้ยแต่พอใช้ไปใช้มาแล้วก็โอเค มันแบบไม่ถึงกับฉ่ำเปียกมากก็ถือว่าโอเคนะคะปามยังรู้สึกว่ามันชอบตัว cushion ดอกไม้ของ MACKANDY อันก่อนมากกว่าอะไรเงี้ยด้วยพับเอยใดๆเอยที่มันนุ่มมากแล้วก็ finish look อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอใช้ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็พอๆกันเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะมีความขาวกว่าใบหน้าซึ่ง แล้ววันนี้ก็ใส่เสื้อเปิดช่วงคอด้วยอ่ะ ก็ ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าพอมาระยองอะไรเงี้ยคือพอมาระยองมันก็ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าเพราะไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆเลยแล้วก็ช่วงที่ซื้อเสื้อผ้าคือเป็นกับซื้อเสื้อยืดที่มาใส่ทำงานแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็ลาออกจากงานแล้วหวังว่า จะเดี๋ยวช่วงวันที่10เป็นต้นไปมันจะกลับกรุงเทพอาจจะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ที่ยูเนียนมอลล์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อน ดูอีกที ช็อปออนไลน์ตอนนี้มีร้านไหนบ้างหรอ ที่แบบ plus size อะแนะนำได้นะเพราะฉันก็ไม่รู้จะไปร้านไหนแล้วเหมือนกันก็จะลงไปทั่วหน้าก่อนนะวันนี้จะไม่ลง แป้งเลยนะคะจะใช้เจ้าตัว MACKANDY อย่างเดียว แล้วมาดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างซึ่งจะไปข้างนอกอะเนาะไม่รู้ว่ามันจะเยิ้มจะย้อยจะไหลแค่ไหนอะนะแต่ว่า เท่าที่ใช้อยู่ที่บ้านนะคะเท่าที่ใช้อยู่ที่บ้านก็คือว่ามันมีความแบบติดทนแล้วก็ อยู่ดีมีสุขมากๆนะคะ มันจะตบลงไปที่ผิวเรื่อยๆอะ คือความแบบปกปิดอะไรอย่างเงี้ยกระตอนยังเห็นอยู่นะเห็นปะกระยังเห็นอยู่รอยคล้ำใต้ตาก็พอประมาณส่วนริ้วรอยก็ยากมากเพราะว่า รอยลึกมากนะคะมันยากมากเลยเงี้ยแต่ว่าตามแบบพอแล้วพอดีพอใจแล้วเพราะว่าไม่อยากได้ความหน้าแบบตึบๆขนาดนั้นนะคะก็ประมาณนี้ ไปแต่งหน้ากันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะคะ 6 โมงเย็นเนาะก็คือปาล์มอะ แต่งหน้าตอนเช้านะคะด้วย cushion MACKANDY ตัวนี้เนาะตั้งแต่ตอนประมาณ 8 โมงได้อะประมาณนี้นะคะตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นแล้วนะคะปาล์มอะไปงีบมานะคือเหมือนแบบ พี่ชายฝาแฝดของพี่หมีเขาพาไปเที่ยวแล้วมันร้อนมากพอกลับมาสลบเลยจ้ะนะคะแต่ว่าหน้าเนี่ยยังใช้ตัว cushion อยู่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะเป็นประมาณนี้ ผิวนะคะ ผิวก็โอเคอ่ะมันเนื่องจากว่ามันไม่ได้ปกปิดแบบแนบสนิทอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วก็ ปาไม่ได้ลงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลงแป้งเลยนะคะก็ปารู้สึกว่า cushion อาจจะหลุดไป มันมีความเหมือนบางขึ้นอ่ะนะคะ เพราะว่าวันนี้เจอแบบแดดคือร้อนมากคือแบบไปวัดไปแบบอะไรก็ไม่รู้คือมันร้อนแบบจนแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกินน้ำไปเยอะมากแบบมันร้อนมากอะไรเงี้ยนะคะผิวโอเคคือปาแบบตอนแรกเนาะอย่างที่บอกว่าใช้แล้วไม่ชอบเพราะว่าด้วยความที่รู้สึกว่ามัน matte จนเกินไป matte กว่า cushion ของ MACKANDY ที่เป็นดอกไม้ที่เราชอบกันนะคะตลับดอกไม้ แต่พอใช้ไปใช้มาแล้วก็โอ๊ยโอเคนะ มันแบบเนียนดี แล้วก็ปกปิดแบบน้อยจนถึงกลางๆ บิวไป full coverage ขนาดนั้นไม่ได้นะคะ ได้งานแบบผิวสวยๆ แล้วก็ติดทนโอเคเลย ผิวแห้งอย่างปาล์มไม่จำเป็นต้องลงแป้งเลยนะคะ ก็สามารถใช้ชีวิตต่อได้นะคะ นี่ก็ทั้งวันก็โอเคนะ ก็จะแบบมันตกร่องใต้ตา ซึ่งแบบปกติสุกมากเลยนะคะ ในส่วนอื่นก็ประมาณนี้แหละ ก็โดยรวมก็ยังจะเป็น cushion ที่ช่วงนี้ก็ใช้แล้วชอบ คือช่วงนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นลามิล่า จีจีแบร์หรือว่า MACKANDY ปาล์มใช้แล้วชอบหมดนะคะ cushion ที่ใช้แล้วไม่ค่อยแบบปลื้มเท่าไหร่ก็คงเป็นจองแซมุนกับรัน <laughs> เพราะนั้นเป็นงานตืบงานแบบโอ้โหปกปิดเกินไม่ไหวนะคะ โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะไปอาบน้ำแหละเพราะร้อนมากนะคะกินข้าวอาบน้ำนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย